มาสร้างบ้านลอยฟ้ากันนะครับ อย่างแรกเอาขนแกะมาก่อนนะ เอาขนแกะ เอาประตู ประตูไม้มา แล้วก็เอาไม้มา แล้วก็เตียงสีอะไรก็ได้มา เดี๋ยวจะเลือกเป็นสีแดง พรมเช็ด พรม เอาหน้าต่างมา แล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์คราฟ อุปกรณ์เตาเผา ขั้นแรกให้ต่อไปสูงๆก่อน เสร็จแล้วก็ทุบบล็อกที่อยู่ด้านล่าง แต่บล็อกข้างบนสุดเว้นไว้ เสร็จแล้วก็เริ่มวางเป็นรูปทรงเมฆนะ ขั้นแรกให้วางต่อมาประมาณสามบล็อกก่อนนะ ทุกด้านเลย เสร็จแล้วก็ต่อให้เต็มทุกสามด้านนะ เสร็จแล้วให้ ต่อเติม โดยการ โดยการเพิ่มให้เป็น สูงๆหน่อยนะ เสร็จแล้วก็ต่อข้างๆมา ต่อเพิ่มหน่อยแล้วก็ต่อข้างๆเหมือนเดิม ข้างๆก็ทำเหมือนกันนะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็ต่อ เบสมาสองบล็อกข้างบนแล้วก็ต่อเพิ่มไปสูงบล็อกเดียว ทำเหมือนกันสองด้านนะ เสร็จแล้ว ให้ไปเอา บันไดมาเป็นบันไดโอ smooth slab quartz นะเอ้ย smooth quartz stair เอามาทำเป็นให้ดูเป็นมิติหน่อย ทำเหมือนกันสองด้านเลย เสร็จแล้วก็เริ่มสร้างบ้านกันเลย ขั้นแรกเป็น วางไม้ ต่อมาสองบล็อก สองบล็อกแล้วบล็อกตรงกลางให้เจาะรู เสร็จแล้วเจาะเจาะเข้าไปในเมฆ เจาะเจาะเข้าไปแค่บล็อกเดียวก็พอ เจาะทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วเติมต่อเติมไม้ข้างบนนะ เดี๋ยวต่อเติมมา เสร็จแล้วให้ไปเอา lantern มา เป็น lantern สีเหลืองนะ ออกส้มๆนิดนึง แปะด้านบนแบบนี้เพื่อให้ความสว่าง เสร็จแล้วก็วางกล่อง วางกล่องนี้เยอะเลย เสร็จแล้วตรงที่เจาะรูไว้ให้วางหน้าต่าง เสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอก อุดรู แล้วก็วางหน้าต่าง เสร็จแล้วก็ต่อไม้ข้างบนอีกที เดี๋ยวปรับเช้าก่อน เสร็จแล้วให้วางไม้เป็นปูพื้นไปเลย ทำทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้ววางบล็อก ต่อขึ้นมาสามบล็อกนะ เสร็จแล้วต่อ ต่อมาต่อเป็นหลังคา เสร็จแล้ววางบล็อกข้างล่าง ให้เป็นหน้าต่าง ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งให้ วางบล็อกแค่สองบล็อกนะ แล้วก็อุดเป็นทำหน้าต่าง ส่วนตรงนี้จะทำเป็นประตู เข้าไปในบ้านแปะโคมไฟ ทั้งสี่มุม เราให้วางเตียง เตียงเดียวอะ เสร็จแล้วก็ แปะพรม แปะพรมไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วไปหยิบแอนวิลมา เสร็จแล้ววางโต๊ะผัง แล้วก็แปะพรมต่อ เสร็จแล้วเจาะรูรูหนึ่ง เสร็จแล้วให้ลงไปข้างล่างเหมือนเดิม แปะโคมไฟ พอดีโคมไฟหลุด เสร็จแล้วให้ไปหยิบ บล็อกมา เป็นเถาวัลย์นะ เถาวัลย์สีฟ้า แล้วเถาฟันเถาวัลย์สีฟ้ามาแปะให้มันขึ้นไปข้างบนนะ ถ้าเกิดแปะเพิ่มไม่ได้ให้ไปเอา โบนมิลมา วางไปหนึ่ง เวลา เวลาลงก็จะลงเอง เวลาขึ้นก็กดกระโดดหรือกด spacebar ประตูพังเดี๋ยวไปเอาประตูใหม่นะ จริงๆแนะนำให้เป็นประตู ประตูอันนี้ Dark Oak Door เสร็จแล้วก็หน้าบ้านให้วางพรม พรมสีแดงสองอันตรงนี้ แล้วก็ข้างบนวางขนแกะต่อเติมเป็นโคมไฟ เดี๋ยวไปตรงแถวๆหน้าต่างนี้วางโคมไฟข้างล่าง เสร็จแล้วตรงนี้มามายืนตรงขอบๆนะ ถอยกดถอยหลังไป สองอันนะ เสร็จแล้วลงมาข้างล่างตรงบล็อก บล็อกที่อยู่นะ แปะขนแกะไว้ แล้วก็วางวางไปเลย เถาวัลย์นะ bone meal จะ craft ได้จาก bone block เลย แปะไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง จริงๆจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นก็ได้นะแต่อันนี้สะดวกกว่า เสร็จแล้วก็ไปใต้เมฆ แปะไฟ เสร็จแล้ว บ้านบนเมฆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ